คนที่ว่าสวยแล้วก็หนีไป คนที่ว่าไม่สวยเขาก็หนีไปโบสถ์ยังอยู่อย่างเก่านะ ตัวเราท่านทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันฉะนั้น อย่าลืมทัศนาจรหรือทัศนศึกษาด้วยตัวเอง เดินไปโน่นทางล่างมันถึงปลายเท้าทางบนมันถึงศีรษะ ทัศนาจรดูอยู่บนศีรษะไปหาปลายเท้า พิจารณาตั้งแต่ปลายเท้ามาบนศีรษะนี่มันมีอะไรบ้าง นี่เขาเรียกว่ากายมันมีเท่านี้ คนจะเป็นยังไงก็มีตอนนี้ข้างบนก็ศีรษะข้างล่างก็ปลายเท้าหมดแค่นี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่ว่านี่อะไรคือกาย ให้รู้กายของเราส่วนนี้ว่ามันเป็นเสียอย่างนี้ มันมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสไม่สะอาดสะอาดสม่ำเสมอกันทั้งนั้นมันเป็นอย่างนี้ แต่นี่เราก็เห็นกายข้างนอกไอ้คนนั้นสวยไอ้คนนี้ไม่สวยไอ้คนนั้นสูงคนนี้ต่ำเป็นธรรมดา แต่ยังไม่เข้าถึงกายแต่เราทัศนาจรเป็นทัศนศึกษาในกายของเราเนี่ยไอ้ของที่กายในกายเราเนี่ยอะไรบ้าง ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าให้พิจารณากาย เมื่อเห็นกายแล้วไปพิจารณากายในกายอีกมันจะเป็นยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือให้มันแยกกายออกไปอีกว่าเราได้ดูร่างกายแล้วก็ผิวเผินเท่านั้นแหละไอ้คนนั่นสวยไอ้คนนั่นไม่สวย อย่างนี้เป็นต้นมีความรู้สึกเกิดขึ้นมา อันนี้กายข้างนอกทัศนศึกษาให้พิจารณากายในกายนั้นมันเป็นยังไง กายในกายของคนทุกคนไม่มีอะไรจะแปลกกันสักนิดหนึ่งนะ นะไม่มีอะไรจะแปลกกันสักนิดหนึ่ง พูดง่ายๆการทานอาหารตอนเช้าวันนี้หรือตอนเย็นวันนี้ก็เหมือนกันมีแต่ของที่ดีทั้งนั้นนะมันแปลกกันนะแล้วก็เข้าใจว่าของมันดีนะแต่ที่มันเข้าไปมันเป็นของดีนะ มีราคามากต่ำสูงกว่ากันทั้งนั้นเนี่ย เมื่อเข้าไปในท้องแล้วออกมาที่ไหนราคาเท่ากันแต่นั้นนะไม่ได้แปลกอะไรกันเลยอันนี้ของฉันราคามากอันนี้ของฉันมีราคาไม่มีใครแย่งกันเลย เป็นต้นแต่เมื่อจะเข้าไปในจานนี้เท่านั้นจานนั้นเท่านี้จานนี้เท่านั้นแย่งซื้อแย่งขายแย่งกินกันแต่มันออกมาแล้วมันมีราคาเท่าๆกัน นะ เคยเห็นไหมนี่ล่ะถ้าเราทัศนศึกษาไอ้ภายกายในกายมันจะรู้เป็นอย่างนี้ เมื่อเห็นแค่นี้เราก็รึกเข้าไปอีกว่าเออไอ้คนเราเนี่ยมันก็แปลกกันนะ จะไม่ควรยึดมั่นก็ไม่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 ควรถือมั่นนะ เออก็ต้องเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสจึงบอกว่าไอ้การเกิดแก่เจ็บตายลักษณะนี่มันเสมอเสมอกันทั้งนั้น ท่านจึงให้โอวาทพวกเราท่านทั้งหลายว่าเหมือนญาติพี่น้องอันเดียวกัน เรามาด้วยกันไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนี้เป็นญาติ ญาติคือความเกิดญาติคือความแก่ ญาติคือความเจ็บญาติคือความตาย อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นญาติกันทั้งนั้นเนี่ย นี่มันญาติกันมันเหมือนกันอย่างนี้ ไอ้บางคนที่ไม่รู้สึกก็ได้ไม่เหมือนกันไอ้คนนั้นมันเป็นอย่างนี้ไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านจับมารวมยอดเลยว่ามันเหมือนกัน เกิดมาก็เหมือนกัน แก่มาก็เหมือนกัน เจ็บมาก็เหมือนกัน ตายก็เหมือนกันไม่มีอะไรจะไม่เหมือนเลย มันเหมือนกันทั้งนั้น มิฉะนั้นพวกเราถ้ามองดูกายแล้วก็ให้มองดูกายในกาย ว่ามันมีอะไรบ้างมันเหมือนกันที่ตรงไหน มันแปลกกันที่ตรงไหน ถ้าเราเห็นธรรมะอย่างนี้สม่ำเสมอแล้วเป็นต้นนะราคะโทสะโมหะมันก็เพลาลงไปมันเหมือนกันมนุษย์เหมือนกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนกันฉะนั้นท่านจึงจัดเป็นญาติ ญาติคือความเกิดเกิดก็เหมือนกันแก่มาญาติคือความแก่มันก็เหมือนกัน ญาติคือความเจ็บมันก็เจ็บเหมือนกันญาติคือความตายทุกคนมันก็ต้องตายเหมือนกันอย่างนี้ มิฉะนั้นเราไปคิดแยกนะ เราไปคิดแยกนะ เพราะเราไม่รู้จักความเป็นจริง เพราะอะไร เราไปทัศนาจร นะก็ไปดูแล้วก็เที่ยวไปดู เฉยๆไม่ใช่ทัศนศึกษา ถ้าทัศนศึกษาแล้วก็ปนกันไปด้วยพระทัศนาจร ทัศนาจรกับทัศนะกรรมการดูแลจาระการเที่ยวไป ไม่ต้องทิ้งมัน เมื่อเราเดินไปเราเห็นเลยต้องพิจารณาเรื่อยๆไปทัศนศึกษา อันนี้ที่บ้านเรามีไหมอันนี้ที่เมืองเรามีไหม ไอ้คำพูดเช่นนี้เราเคยได้ยินบ่อยไหมหรือเพิ่งได้ยินวันนี้อย่างนี้เป็นต้น เราควรจะพิจารณาอย่างทัศนศึกษาก็มาจากกรุงเทพอย่างนี้ก็ไปหาอาจารย์ฟั่นก็ไปโน่นไปนี่บ้างเนี่ย ทัศนาโลกนอกๆนะ ทีนี้มาถึงวัดประพงนี่ก็ทัศนามาเรื่อยละ แต่นี่ไปมาถึงนี่อาตมาทัศนศึกษาให้เที่ยวดูในกายของเราให้รู้จักกายของเรา ให้รู้จักกายให้รู้จักของอยู่ในกายของเราว่ามันมีอะไรไหม ให้เรารู้จักเช่นนี้เมื่อเราเห็นเช่นนี้เราจะรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อรู้ธรรมะเราจะปฏิบัติธรรมะ เมื่อปฏิบัติธรรมะเราจะเห็นธรรมะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเป็นญาติจริงญาติความเกิดจริงญาติความแก่จริงญาติความเจ็บญาติความตายมันจริงๆอย่างนั้น ที่นี่เมื่อเราเห็นชันนั้นเนี่ยเป็นต้นเราก็พยายามปฏิบัติธรรมะให้เป็นธรรม ให้เป็นธรรมให้เราเหมือนกับเขาให้เขาเหมือนกับเราเหมือนกันทั้งนั้น เห็นพ่อคนอื่นเขาก็เรียกว่าพ่อเรา เห็นแม่คนอื่นเขาก็เรียกว่าแม่เราเห็นของเขาเขาเรียกว่าของเราของด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนกันเท่านั้นแหละถ้าเห็นเป็นอันเดียวกันเช่นนี้เราก็รู้จักธรรมะเราก็เป็นธรรม เป็นเอโกธัมโมธรรมมีอันเดียวตอนนี้ คนก็คือมีคนคนเดียวตอนนี้ไม่มีคนหลายคน ธรรมะก็คือมีธรรมอันเดียวตอนนี้ไม่มีธรรมหลายอย่างเช่นนี้ไอ้ความเห็นของมนุษย์ทั้งหลายมันมารวมกันเช่นนี้แล้วเป็นต้นมันก็สามัคคีกันสามัคคีความรักสามัคคีความเมตตาอารีซึ่งกันและกัน ความสามัคคีอันนี้มันพร้อมกันแล้วเป็นต้นมันก็ยกอะไรขึ้นมา ยกคุณงามความดีขึ้นมาสู่ใจมนุษย์ได้ทั้งนั้นแหละเหมือนเราไปยกท่อนไม้อะไรเป็นต้นเรามีคนถึงยี่สิบสามสิบคนนะถ้าไม่สามัคคีกันมันยกขึ้นไม่ได้แล้ว ถ้าพร้อมกันสามัคคีกันมันยกขึ้นประเดียวเดียวได้แต่นะไอ้ของหนักมันก็เบาของยาวมันก็สั้นเป็นต้นของยากมันก็ง่ายขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น เพราะพวกเราทั้งหลายเมื่อเห็นว่าเรามันเป็นเช่นนี้แล้วตั้งใจเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติแล้วถ้าเราเป็นทัศนศึกษาเราจะอยู่อย่างนี้เมื่อเรารู้จักกันอย่างนี้แหละที่ไหนอยู่ที่ไหนก็สบายไม่มีอะไรเป็นพิษไม่มีอะไรเป็นภัยเพราะอะไรเพราะเปลี่ยนความเห็นเท่านั้นแหละไอ้ความเห็นนี่เป็นสัมมามรรคนี่เป็นมิจฉามรรค ไอ้ความเห็นผิดนี่เป็นมิจฉาซึ่งเกิดขึ้นมาภายในจิตของเรานี่เอง ไอ้ไอ้โทษทั้งหลายทั้งปวงที่มันจะมีมากเกิดขึ้นมานั้นจะเป็นโทษอย่างร้ายแรงกว่ามิจฉาทิฏฐิแล้วไม่มี ไอ้ความเห็นผิดมาให้คนต่ำช้าเลวทราม พาให้คนประพฤติไม่ดีไม่งามตลอดประเทศชาติจะร่มจมไปก็เพราะความเห็นผิดนี่เอง พระพุทธเจ้าท่านจึงไอ้ความเห็นผิดนี่คือเทวทัต ท่านมองหาไอ้ความดีของเทวทัตมันแม้แต่น้อยนะ ปลายเส้นขนจะมารีก็ยังไม่ได้เลยความบริสุทธิ์นั่น ท่านเรียกว่าไอ้ความผิดนั่นแหละเป็นต้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้วความทุกข์ยากความลำบากความร้อนรนกระวนกระวายทุกประการมันพร้อมกันเกิดขึ้นมาเลยท่านจึงว่ามันเลวที่สุดมันผิดที่สุดเพราะความเห็นผิด เป็นมิจฉามรรคเป็นต้นอันนี้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราไม่ควรจะศึกษาหรือแม้เราศึกษารู้แต่ก็ทิ้งมันไปนี่เรียกว่าละ ไปปฏิบัติละ สัมมาทิฏฐินี่คือความสามัคคีความเห็นชอบเห็นว่ามนุษย์เราทั้งหลายมันเหมือนกัน เป็นคนแก่คนเจ็บคนตายเหมือนกันใครๆก็เหมือนกันทั้งนั้นเนี่ยมีเกิดเบื้องต้นก็มีแปรทำกลาง มีแปรทำกลางที่สุดมันก็มีดับไป เป็นอย่างนี้ทุกๆท่านทุกๆคนถ้าเราเห็นเช่นนี้มันก็เรียกว่าคนนั้นก็เหมือนกันเท่านั้นแหละอยู่ไปเท่านั้นเหมือนกันเท่านั้นไม่แปลกอะไรกัน ถ้าไม่แปลกกันมันก็เข้าชิดกันเข้าใกล้กันเป็นญาติกันเป็นมิตรกันคือเป็นคนคนเดียวกันเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อความเห็นเราเป็นที่นี่เรียกว่าเราก็เป็นธรรม ไปที่ไหนก็เป็นธรรมนั่งอยู่ก็เป็นธรรมเดินไปก็เป็นธรรมตามองเห็นก็เป็นธรรมหูฟังเสียงก็เป็นธรรมจมูกดมกลิ่นก็เป็นธรรมลิ้นลิ้มรสก็เป็นธรรมมันเป็นสายอย่างนี้เมื่อเราเห็นเช่นนี้เรียกว่าเราก็ไปหาเห็นธรรมะเมื่อเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้าเราใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราใกล้ธรรมะเราก็ใกล้พระพุทธเจ้าถ้าเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า ทำไมก็พระพุทธเจ้าก็คือธรรมะนั่นแหละพูดเรื่องจริงๆนะคือธรรมะ ธรรมะก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นเอง สีธาตุราชกุมารแต่ยังท่านไม่บรรลุธรรมะคือคำสอนอันนี้ท่านก็เป็นคนธรรมดา ถ้าท่านเห็นธรรมะอันนี้ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าบ่อเกิดของพระพุทธเจ้าคือธรรมะ ถ้าเรารู้จักธรรมะเป็นต้นก็รู้จักพระพุทธเจ้าเราเข้าไปใกล้ธรรมะเราก็ใกล้พระพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังอยู่ไม่ใช่ว่าท่านหนีไปแล้วท่านยังอยู่ทุกวันนี้ท่านก็ยังคอยจะโปรดสัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีความเข้าใจประพฤติปฏิบัติตามเป็นต้นเพราะเพราะว่าสิ่งที่ผิดมันมีอยู่แล้วสิ่งที่ถูกมีอยู่แล้วเป็นต้น ถ้าทำผิดมันก็ผิดถ้าทำถูกมันก็ถูกเป็นเช่นนั้นเพราะความจริงมันมีอยู่นี่คือสัจธรรม สัจธรรมนี้ทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้าสัจธรรมนี้ทำมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ มนุษย์ให้เป็นเทวดาทำให้เทวดาให้เป็นพระ เป็นต้นก็เพราะสัจธรรมนี้มิฉะนั้นกำเนิดที่จะเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า พระบรมครูเราเกิดมาจากธรรมะเพราะท่านบรรลุซึ่งธรรมะเห็นธรรมะแล้วท่านก็เป็นธรรมะนี่ก็เพราะท่านเป็นผู้ทัศนาจร ทัศนาจรไม่ใช่ดูไปเฉยๆไม่ใช่เดินเที่ยวเฉยๆจะมีทัศนศึกษาก็ดูไปด้วยศึกษาว่าอันนี้มันเป็นยังไงอันนั้นมันเป็นยังไงรู้จักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็มารวามเห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี่มันก็เรื่องอนิจจังนั่นเองแหละ เรื่องทุกขังเรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราแต่เขาทั้งนั้นเนี่ยเมื่อท่านเห็นชัดลงไปแล้วเป็นต้นท่านก็เห็นอนิจจัง เห็นอนิจจังคือของไม่เที่ยงท่านเห็นของไม่เที่ยงก็คือท่านเห็นของเที่ยงนั่นเองเห็นของไม่จริงจังก็คือเห็นของจริงจังนั่นเองเพราะปัญญาของท่านฉะนั้นวันนี้ที่มาพบกับญาติโยมชาวพระนครที่มาทัศนาจร มาทัศนศึกษาให้มันปะปนกันไปเรื่อยๆไป มาเที่ยวนี้ให้มันได้อะไรไปในใจของเราสิ จะมาหลายหนแล้วนะให้ได้อะไรส่วนใดส่วนหนึ่งไปในใจของเจ้าของให้เป็นที่มั่นให้เป็นที่พอใจ ของพวกเราว่าไม่ต้องขาดทุนเมื่อเรามาวันนี้นะออกจากสถานที่บ้านเกิดเมืองนอนเรามานะหลายชั่วโมงเหมือนกันทิ้งสถานการงานบ้านช่องมาแล้วหาโอกาสมาฟังธรรมะและมาทัศนาจรและทัศนศึกษาให้มันเกิดบุญให้มันเกิดกุศลให้มันเกิดประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นขาก็เป๋แขนก็เป็นง่อยเรียกว่าคนไม่สมบูรณ์นะบริษัททั้งหลายไม่สมบูรณ์ก็คือเข้าใจผิด นะ เข้าใจผิดแต่ไปทัศนะดูเฉยๆเดี๋ยวกลับไปบ้านไม่มีอะไรไปฝากลูกฝากหลาน ฝากพ่อฝากแม่ฝากตัวเขาเองก็ยังไม่มีเลยนี่จะทำไงฉะนั้นออกไปที่นี่ให้เป็นทัศนศึกษาให้รู้สิ่งที่ควรรู้ให้เห็นสิ่งที่ควรเห็นให้ประพฤติปฏิบัติไปอย่างนี้เห็นไปทีละน้อยแต่ละเพิ่มเข้ามันก็มากไปเองแต่เป็นต้น เปลี่ยนความเห็นผิดให้มันถูกเข้าเปลี่ยนความเห็นให้มันถูกเมื่อมันถูกเข้ามันก็หมดผิดหมดผิดมันก็สมบูรณ์ทำตัวเราให้สมบูรณ์เป็นพุทธบริษัทที่สมบูรณ์ด้วยฉะนั้นวันนี้ขอยุติการ แสดงธรรมะแก่ญาติโยมทั้งหลาย ผลที่สุดท้ายนี้ขอให้โยมทั้งหลาย ทำจิตให้เป็นโอปนยิกธรรมน้อมธรรมะอันนี้ไว้ในใจ น้อมใจออกไปหาธรรมะ อย่าน้อมธรรมะเข้ามาใส่ใจนะ อย่าน้อมอย่าน้อมอาจารย์ไปหาเด็กนะ อาจารย์โรงเรียนเนี่ยไปหาเด็กนะให้เด็กไปโรงเรียน อย่าไปน้อมโรงเรียนมาหาเด็กนะมันจะขี้เกียจนะอันนี้คือให้น้อมเราไปหาธรรมะอย่าน้อมธรรมะเข้ามาหาเรา เราเป็นลูกศิษย์ก็ต้องไปหาครูอย่าน้อมครูมาหาเรา ถ้าเราน้อมธรรมะมาหาเรามันจะไม่ค่อยดีเราจะน้อมเราก็ไปหาธรรมะ เช่นนั้นจึงเป็นคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญูตา เป็นผู้ไม่ลืมกตัญญูกตเวทีของบุคคลที่มีคุณ เป็นต้นเหตุฉะนั้นวันนี้ขอด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาพวกท่านทั้งหลาย เดินทางไปให้สะดวกอย่ามีอุปสรรคขัดข้องในระหว่างกลางทางออกจากนี้ให้ถึงจุดที่ประสงค์พ้นสิทธิสุดท้ายจนถึงบ้านถึงช่องด้วยความสวัสดี ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอย่างล้นพ้นอันนี้ขอความสุขความเจริญแก่ จงมีแก่พุทธบริษัททั้งหลาย ทุกๆคนเทอญ